สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับการรีวิวไอเทมของ CGM48 วันนี้ไม่ใช่ บี เอ็น เค นะ เป็นของ ซี จี เอ็ม นะ ทุกคนอาจจะเริ่มรู้จักกันแล้วนะว่า CGM48 ก็คือวงน้องสาวของ บี เอ็น เค ที่อยู่เชียงใหม่ วันนี้เรามารีวิวอัลบั้มแรกกันดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าผมสั่งของน้องแชมพูมานั่นเอง ก็ผมพูดภาพรวมของตัวอัลบั้มกันดีกว่านะ จะเป็นกระดาษนะครับ ทางเขาเรียกเป็นกระดาษเหมือนห่อนะ ข้างหน้าข้างหลังนะ ก็โดยตัวกระดาษก็จะมีการเขาเรียกสกรีนที่เป็นเงาเงาของชื่อนะที่ก็จะเป็นสีนะครับ ชื่ออัลบั้มก็จะเป็นตามนี้ ผมไม่อยากอ่านออกเสียงเพราะผมพูดไม่ชัด <laughs> แล้วก็ข้างหลังก็จะมีบอกว่ามีซีดีเพลงอะไรบ้างนะ แล้วก็เป็น ดี วี ดี ที่เป็น เอ็ม วี อะไรบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า จะบอกว่าอัลบั้มอันเนี้ย ตัวปกเนี่ยจะแยกตาม member ที่เราสั่งที่ไปถ่ายรูปคู่ two shot ด้วย <laughs> เสียงแมวร้องไม่เป็นไรนะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแมว แมวมันจะนอนแล้วผมมาอัดคลิปอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีต่อ ก็เอ่อตัวหน้าปกของอัลบั้มนะครับ ตัวเนี้ยรูปจะแตกต่างกันกับ member ที่เราเลือกซื้อที่ไป two shot ด้วยเนาะ ก็ถ้าสมมติถ้าเราซื้อ two shot ที่เป็นน้องแชมพูก็จะเป็นหน้าปกนี้ ถ้าเป็นน้องสิตาก็จะเป็นหน้าปกของน้องสิตานะครับ ลองไปดูในตลาดได้เนาะ แล้วก็ใบที่สองนะ จะเป็นเหมือนกระดาษโปสเตอร์นะครับ ทั้งสองอันนะ ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมนะ อันนี้เห็นหรือเปล่า มองเห็นชัดๆไหมนะ ก็ฝาปิติกซูมเข้าไปนิดนึง ก็จะเป็นภาพรวมนะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆโปสเตอร์ สวยๆ รวมกัน จะบอกว่า เอ็ม วี ของเพลงซิงเกิลเนี่ย ชื่อภาษาไทยอะไรนะ ผูกพันนิรันดร์เนี่ย เอ่อ เป็นเพลงที่ค่อนข้างดีมากเลยนะ ทั้งทั้ง เอ็ม วี ทั้งเนื้อเพลงอะไรนะ แปลมาได้ค่อนข้างสละสลวยไพเราะ ซึ่งโดยปกติเพลงของญี่ปุ่นผมชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วย ก็ค่อนข้างโปรดปรานกับเพลงนี้เป็นพิเศษนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นตาสัญลักษณ์ของ ซี จี เอ็ม หรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อแต่น่าจะเป็นของเพลงเฉยๆนะ ก็โดยตัวนี้นะครับ พอหลังจากเรามาจากตัวกล่องแล้ว ข้างในก็จะเป็น ซี ดี อันหนึ่งจะเป็น ซี ดี เพลง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ดี วี ดี เพลงนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแค่อันนี้ธรรมดาใส่เชือกธรรมดาเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมนะครับ ที่อยู่ตรงกลาง จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร pop-up ใช่ไหม ผมอาจจะใช้คำไม่ค่อยถูกนะ นี่ pop-up ฝาปิติก ถือให้ น้องๆผู้ชมดูหน่อยว่าพอ pop up มาแล้วสวยขนาดไหนนะ ก็ทำดีนะทำผมว่าทำโอเคดี สวยดีนะ แล้วก็ ถัดมานะครับ อันนี้ผมอาจจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ถัดมาอันนี้จะเป็นสมุด นี่เป็นสมุดปกปกแข็งนะ จะบอกว่าข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นชื่อ member นะครับ ที่ติดเซมบัสึเนาะ โดยตัวสมุด นี้เองก็จะเป็นสมุดภาพนะครับ จะบอกว่าสวยมาก คือคือผมอาจจะ ใครเลยพูดตรงๆผมอาจจะไปหา อันเนี้ยมาเก็บอีกสักอันสองอันนะ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้สั่งเยอะ ก็อันนี้ลองเปิดคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นรูปอัลบั้มอะไรยังไงนะครับ ก็ โดยโดยเนื้อกระดาษก็จะเป็นเนื้อกระดาษมันที่ค่อนข้างหนาพอสมควรนะเทียบเทียบได้กับพวกเอ่อหนังสือภาพทั่วไปของ บี เอ็น เค หรือ ซี จี เอ็ม นั่นแหละ แต่ว่า เอ่อพอเป็นถ่ายที่เชียงใหม่แล้วผมกลับรู้สึกว่า คุณภาพของรูปภาพหรือคุณภาพของ ดีไซน์หรืออะไรพวกนี้ผมว่ามัน มันดูดี ดูสวยดีเนาะก็ยังไงเพื่อนเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ดูได้นะว่าแบบ ชอบหรือไม่ชอบอัลบั้มของ ซี จี เอ็ม เนาะ ก็โดยโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ก็ลองดูเนาะแต่ว่าสวยๆนะ เพื่อนๆอาจจะลองหาเก็บดู ผมอาจจะมารีวิวช้าไปหน่อยนะ เพราะว่า หลายๆอย่างสถานการณ์โควิดนะ ก็เพิ่งจะได้ว่างมารวมตัวกับพี่ติ๊กนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ รีวิวอัลบั้มของ ซี จี เอ็ม ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์คุยกันได้นะ ว่าอยากจะให้รีวิวของสิ่งไหนหรืออะไรถ้าผมมีแล้วผมไม่ได้เอามารีวิวผมจะได้มารีวิวครั้งต่อไปนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะเผื่อถ้ามีคน subscribe มากขึ้น ผมอาจจะได้มาพูดไลฟ์สดคุยกันกับ เพื่อนๆทุกคนเกี่ยวกับเรื่อง บี เอ็น เค หรือ ซี จี เอ็ม ก็ตามนะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ